สวัสดีครับ พี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับ นี่คือเสื้อยืดเก่าๆนะครับ บ้านพี่บ้านน้องไผมีก็อย่าทิ้งนะครับ มีประโยชน์ครับ มีประโยชน์อย่างไร มาดูกันครับพี่น้อง เราจะมาทำกางเกงนะครับ โดยการ modify ใหม่ครับ เราก็พับครึ่งนะครับ จากนั้นเราก็ตัดตามแนวคอนะครับ ให้ตรงครับ ตัดไปเลยครับ แนวตรง ประมาณนี้ครับพี่น้อง เศษผ้าเสื้อยืดเก่าๆนะครับ ทำเป็นกางเกงได้นะครับ ห้ามทิ้งครับ จากนั้นนะครับ ตัดเสร็จ เราก็คลี่ออกนะครับ จับครึ่งครับ แล้วก็ให้ตะเข็บตรงกลางนะครับ เป้านะครับ นี่ครับ แล้วก็มาประกบกันอย่างนี้ครับ จากนั้นเราก็พับเย็บนะครับ นี่ครับ พับเย็บชายนะครับ พับเย็บขากางเกงนั่นเองครับ นี่ครับ นี่เราก็ใช้ยางยืดนะครับ นี่ครับ ยางกางเกงครับ จากนั้นเย็บเสร็จเรียบร้อย นี่ออกมาก็เป็นกางเกงบ็อกเซอร์หรือว่ากางเกงนุ่งเล่นที่มีสีสันสดใสนะครับ บ้านไผ่มีห้ามทิ้งครับ เยี่ยม ทำตามได้เลยครับ สวัสดีครับ